สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะพามา เพื่อนๆ มาตัดไฟเบอร์นะครับ มาตัดไฟเบอร์ แล้วก็ ลูกหมูนะครับ ลูกหมูลูกหนูนะบ้านเราเรียกลูกหมูลูกหนูนะครับ แล้วก็ สว่านกระแทกขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็กาต้มน้ำร้อนนะครับผม กาต้มน้ำร้อนขนาด610วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็710วัตต์นะครับผม จะพาเพื่อนๆมา ใช้เครื่องมือช่างแล้วก็กาต้มน้ำร้อนพวกนี้นะครับ กับ ไม่ได้ใช้กับไฟฟ้าบ้านเรานะครับผม ใช้กับไฟ แผ่นโซล่าเซลล์4แผ่นนี้นะครับผมที่สัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าคลิปที่แล้วจะพา ว่าคลิปที่แล้วผมจะพามา รีวิวการใช้งานหรือว่าการตัดไฟเบอร์จากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมได้ไฟมาจาก แผ่นโซล่าเซลล์4แผ่นนะครับผม แผ่นละ300วัตต์ แผ่นนี้ก็ ไหนล่ะพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมครับผมกลับกล้องไม่เป็น ไม่เห็น โอ้ไม่เห็นครับไม่รู้กี่วัตต์ แผ่นนี้เป็น390วัตต์นะครับผมของผมมันมีแผ่นหนึ่งแต่อีก3แผ่นมีแต่แผ่นละ300กว่าวัตต์นะครับผมรวมกันแล้วเป็น4แผ่นนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับพี่น้องเพื่อนๆ ผมจะต่อสายไฟบวกลบ มาใส่คันอ้าวหลังเต่านะครับผมแล้วก็ เอาลงมาข้างล่างเพื่อจะมาทำการ นี่นะครับปลั๊ก เต้าปลั๊กเต้าเสียบบ้านเรานะครับผมเอามาเสียบไฟ เพื่อจะนำไปใช้กับพวกสว่านแล้วก็กาต้มน้ำร้อนนะครับ เนี่ยครับ สวัสดีเพื่อนๆคลิปที่แล้วผมสัญญาแล้วผมก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาตัดไฟเบอร์นะครับผม ว่ามันจะตัดได้ไหม ไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ <coughs> ไฟเบอร์ตัวนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ไหนล่ะ กล้องโฟกัสหรือเปล่า ผมก็ สว่างเหลือเกิน ไฟเบอร์ตัวนี้ กำลังกินไฟอยู่ 2,400 วัตต์นะครับ จะพาเพื่อนๆมาตัดเหล็กนะครับผมด้วยแผงโซลาร์เซลล์4แผ่นนะครับผม ว่ามันจะตัดได้ไหม หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ตามทุ่งตามสวนของเรานี่มี4แผ่น6แผ่น8แผ่น มันใช้อะไรได้บ้างนะครับผม ผมก็เลยแบบพาพี่น้องเพื่อนๆมาดูว่า หลายท่านอาจจะไม่รู้แต่ท่านที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับไม่เป็นไรแต่ท่านไหนที่สนใจก็ดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับว่า ของเราน่ะ มีไฟอยู่ตาม สวนตามไร่เราว่ามัน ใช้อะไรได้บ้างเผื่อฉุกเฉิน อาจจะใช้อะไรได้หลายอย่างนะครับ บางครั้ง มีรถมาเกี่ยวข้าวนะครับมีรถมาสีข้าว แล้วรถเขามันเก่าใช่ไหมล่ะครับ เก่าแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับผม เก่าแล้วสตาร์ทไม่ติดไม่รู้จะทำยังไงผมก็นึกขึ้นได้ว่า มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่นี่ว่าเอาแผงโซลาร์เซลล์มา แบกแผงโซลาร์เซลล์มาใส่รถอีแตนนะครับผมรถที่เขาจะสตาร์ทนะครับมันแบตหมดนะครับ แล้วก็แบกแผงโซลาร์เซลล์มา ต่อขั้วบวกขั้วลบใส่กันแผงโซลาร์เซลล์300 วัตต์นะครับ แล้วก็มาต่อใส่แบตเตอรี่12 โวลต์นะครับผม ต่อไว้จริงๆแล้วต่อไว้นานไม่ได้นะครับเอาแค่สตาร์ทติดแค่นั้นพอ ก็มาต่อปุ๊บสตาร์ทติดตึมเลยนะครับผม แล้ววันนี้เอามาดูกันเลยครับไม่ต้องพูดมากนะครับ จะพาพี่น้องเพื่อนๆมา ว่าจะทำได้ไหมเนี่ยครับสายไฟที่ผมโยงมานะครับผม สายไฟที่เอามาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะครับว่า ไม่มีไฟจาก การไฟฟ้ามานะครับไม่มีไฟจากการไฟฟ้ามาเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ต่อจากนี่มานี่เลยนะครับพี่น้อง เพื่อนๆนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดเหล็กให้ดูนะครับผม ว่าเขาสามารถตัดเหล็กได้ไหมครับ เราอยู่ตามไร่ตามสวนนะครับ บางครั้งเราฉุกเฉินนะครับผมใช้เฉพาะฉุกเฉินหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ครับแต่การที่เราใช้ พลังงานแสงอาทิตย์เราต้องดูแดดด้วยนะครับถ้าแดดมันบดแดดมันอ่อนมันก็ไฟไม่แรงนะครับผม3แผงรวมกันแล้วก็ น่าจะ160โวลต์140โวลต์ประมาณนี้ครับผม แล้ว ถ้าแดดอ่อนมันก็ drop ลงไปเยอะนะครับก็ใช้ได้แต่ อาจจะไม่แรงนะครับพี่น้อง อยากให้เพื่อนๆดูว่าการใช้งาน ที่บ้านทุ่งบ้านไร่นะครับ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าเสมอไปนะครับ เนี่ยครับ จริงๆแล้ว นะครับตัวกดตัวนี้ให้เรากดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้แล้วเราค่อยเอาปลั๊กเสียบนะครับผม ถ้าเราเสียบเหมือนไฟบ้านแล้วค่อยมากด มันก็ได้อยู่แต่บางครั้ง ไอตัว สวิตช์กดของเราสวิตช์ไฟตัวนี้มันอาจจะพังนะครับเพราะ การอาร์คของไฟโซล่าเซลล์มันแรงนะครับเพื่อนๆมันบึ๊บมันไม่เหมือนไฟบ้านนะครับการอาร์ค มาดูกันครับว่าเขาใช้งานได้ไหม ผมจะเสียบปลั๊กแล้วครับ เสียบแล้วครับเพื่อนๆ ผมจะตัดเหล็กให้ดูนะครับ ดูเหล็กครับ เหล็กหนา2 มิลถึง เหล็กหนา3 มิลนะครับเพื่อนๆ ตัดเหล็กให้ดูครับ แดดอ่อนนะครับเพื่อนๆแดดอ่อนก็ยังตัดได้อยู่นะครับ แดดอ่อนก็ยังตัดได้อยู่นะครับตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ การตัดเหล็กไม่ได้ผ่านอินเวอร์เตอร์เลยนะครับผม จากแผงโดยตรงนะครับใช้พลังงานจากแผงและแสงแดด เพียวๆนะครับผม อีสานบ้านเราหรือเมืองไทยเราโชคดีอย่างหนึ่งนะครับแสงแดดมีเยอะมากเลยนะพี่น้อง ถ้าครัวไหนหรือบ้านไหนมีแผงโซลาร์เซลล์4 แผงถึง8 แผง10 แผงนี่ใช้ไฮโวลต์ได้เลยนะครับ เพราะแดดมันอ่อน แดดมันอ่อนนะครับการตัดเหล็กอาจจะช้าหน่อย แดดอ่อนนะครับเพื่อนๆแดดไม่ดีเลยวันนี้ครับแต่ตัดเหล็กได้อยู่แต่ช้าหน่อย ตอนผมยังไม่มารีวิวก็แดดมันก็แรงอยู่นะครับ แต่พอมารีวิวแล้วแดดอ่อนนะพี่น้อง เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆว่าเหมือนผมไหม เจ๋วมากเลยนะครับสามารถตัดเหล็กท่อนนี้ซึ่งหนามากเลยนะครับ หนาประมาณ3 มิลนะครับเนี่ย 3-4 มิลนะครับเห็นไหม ตัดเหล็กแป๊บเดียวครับผมแดดยังอ่อนๆอยู่นะครับผม นี่ครับ แดดอ่อนๆนะพี่น้อง แล้วมาดูขั้นตอนกันต่อไปนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ไฟเบอร์ตัวนี้กินไฟ 2,400 วัตต์นะครับถึง 2,800 วัตต์นะครับ กับการน้ำร้อนอันนี้นะครับผม 670 วัตต์เวลาอยากกินกาแฟอยากอะไรต้องต้มครับต้มตอนกลางวันเท่านั้นนะครับตอนกลางคืนต้มผ่านไม่ได้นะครับ เสียบไฟออกจากเต้ารับนะครับ ตัวนี้ผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูลูกหนูนะครับผม ดูลูกหมูนะครับ ลูกหมูตัวนี้ถ้าเราจะตัดเหล็กตัดกระเบื้อง อยู่ตามทุ่งนาบ้านสวนของเรานะครับผม ก็สามารถใช้ได้นะครับ ลูกหมูตัวนี้ก็ประมาณ500 วัตต์นะเพื่อนๆ มาดูเลยครับว่าผมจะเสียบปลั๊ก เสียบแล้วครับ แล้วเขาก็ทำงานนะครับเพื่อนๆ เอามาตัดเหล็กท่อนนี้เหมือนเดิมให้ดูนะครับผม รอดูนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ไฟแรงเลยนะครับ ขาดแล้วครับผม แล้วก็ถอดเลยนะครับ ใช้ได้สบายสบายตั้งแดดอ่อนๆนะครับผมแดดตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะเพื่อนๆแต่วันนี้ เมฆเยอะไปหน่อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเพื่อนๆมาดู สว่านกระแทกกันนะครับขนาดเล็กก็ประมาณ700 วัตต์นะครับ ผมเจาะ ปูนกระแทกปูนมาหลายรูมาหลาย ครั้งแล้วนะครับใช้ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆยี่ห้อนี้ ไม่บอกยี่ห้อนะครับเพื่อนๆว่าใช้ได้ไหมแดดอ่อนๆอีกแล้วครับผม เสียบเลยครับ เสียบเลยครับแดดอ่อนมากเลยครับเพื่อนๆ เราจะเจาะอะไรดีแล้วไม่มีที่เจาะ เจาะอันนี้ก็ได้ มาดูเขากระแทกกันเพื่อนๆ เพื่อน เจาะได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ดีใจที่เพื่อนๆได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมได้จัดทำขึ้นมา ไว้เพื่อ บอกต่อสำหรับคนที่ ยังไม่ทราบว่าเรามีแผงโซล่าเซลล์ไว้ติดบ้านติดเรือนไว้อยู่แล้วแต่เรายังไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง จริงๆแล้วประโยชน์ของเขามีมากกว่าเราดูดน้ำนะครับผม มาใช้ไฟชาร์จเข้าแผงโซล่าเซลล์ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ ตอนนี้ผมก็ชาร์จ ตู้ไฟของผมก็เปิดตู้เย็นอยู่นะครับผม บ่อปลาบ่อนู้นผมก็ใช้ สว่านกระแทกขนาดเล็กนี่ครับเจาะจนเสร็จนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมากินกาแฟนะครับ ต้มน้ำกาแฟจากแผงโซลาร์เซลล์4แผ่นนะครับผม เสียบปลั๊กเลยครับเพื่อนๆ ไฟขึ้นเลยนะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับถ้าแดดอ่อนๆอย่างนี้ก็ต้องรอนานหน่อยนะครับผม เนี่ยครับเพื่อนๆเมฆเยอะเลย เมฆเยอะเลยไม่ เห็นพระอาทิตย์เลยครับเพื่อนๆไม่เห็นพระอาทิตย์เลยเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเกษตรอีสานพ่อหลวงวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาทำการ ตัดเหล็กด้วยแผงโซล่าเซลล์นะครับผม ซึ่ง ผมใช้ตั้งแต่สมัยแผงละหมื่นนะพี่น้อง ผมออกมาอยู่บ้านสวนตั้งแต่แผงละหมื่น ตอนนั้นผมมาอยู่ได้10 ปีแล้วล่ะครับผม ผมก็ได้ทดลองทุกอย่างที่แบบว่าเราต้องพึ่งพาตนเองให้ได้นะครับผม แล้วทุกวันนี้ผมก็รู้แล้วว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือยังไม่เข้าใจอะไรก็ทักทายโทรมาหาผมได้นะครับมาปรึกษามาพูดคุยกันได้นะครับว่า ผมก็รับทำระบบตู้ชุดนอนนาเหมือนกันนะพี่น้อง ชุดนอนนานะครับผมถ้าจะให้ดีนะครับ ชุดนอนนาถ้าจะให้ดีต้องมีราคาหน่อยนะครับผม ต้องมีราคาหน่อยไม่ใช่ว่า เพื่อนๆซื้อมา 3,000 4,000 แล้วจะให้มันใช้ดีเหมือนราคาหลักหมื่นมันก็ไม่ใช่นะครับ 3-4 พัน เขาจะเอาอะไรใส่ให้เราบ้าง เขาเอา charger solar charger อันเล็กๆ PWM อันเล็กๆเขาบอกว่าชาร์จเข้าชั่วโมงละ 20-30 แอมป์มันเป็นไปไม่ได้ครับผมตัวละ100 200ตัวละ 80-90 มันจะมาชาร์จเข้าได้ยังไงชั่วโมงละ 20-30 แอมป์ มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นคอขวดทำให้ระบบของเราพังในที่สุดนะครับแบตของเราซื้อมาสภาพดีๆเลย10 แอมป์120 แอมป์อย่างเงี้ยแบตใหม่ๆซื้อมา แล้วพอเรามาชาร์จไฟเข้า ชาร์จไฟวันนี้ แบตมันมาเต็มอยู่แล้วเราก็ชาร์จเหมือนมันชาร์จเต็ม แต่เราใช้ปุ๊บ เราใช้เป็น80พรุ่งนี้เราชาร์จไม่ถึง80ชาร์จแค่80 80ชาร์จ75พรุ่งนี้ก็ใช้80อีก แล้วก็ชาร์จไป70แล้วเมื่อคืนนี้ก็ใช้80อีกเดี๋ยวก็ชาร์จเข้า65อย่างเงี้ยมันชาร์จไม่เต็มแล้วไฟมันก็ drop ลง drop ลง drop ลง ทำให้ระบบของท่านล่มนะครับการที่ซื้อชุดนอนนานะครับไม่ใช่ว่าซื้อมา 3-4 พันแล้วจะใช้ให้มันคุ้มเหมือนหลักหมื่นมันไม่ได้ครับผม เราต้องดูด้วยว่าราคาก็เหมือนรถยนต์นะครับผม รถยนต์คันละ แสน 2 แสนจะให้มันวิ่งดีเท่ารถใหม่หรือราคาแพงมันก็ไม่ได้ครับผมมันก็ตามราคาของเขานะครับเราซื้อมาราคานี้เราก็ต้องยอมรับว่าราคาที่เราซื้อ มันคุ้มแค่ตามนั้นแหละครับผม ครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ยาวไปหน่อยแล้วครับผม ก็ไม่มีแดดเลยนะครับพอเราจะมาเสียบกาน้ำร้อนไม่มีแดดเลยครับเพื่อนๆแต่กาน้ำร้อนก็เสียบแล้วล่ะครับ ไฟก็ขึ้นอยู่ นี่แหละครับการใช้งานของ ดินฟ้าอากาศเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ ฝนอาจจะตกแดดไม่มีหรือว่าอาจจะแดดเปรี้ยงๆฝนอาจจะตกบึ้มบัมบึ้มบัมพึมพำพึมพำนะครับ มันก็ เดาพยากรณ์อากาศได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาต้มกาน้ำร้อนต้มได้ ก็มีไฟอยู่นะครับผม ร้อนนะครับผม ร้อนเหมือนกันครับ ร้อน นี่ขนาดยังไม่มีแดดนะครับเพื่อนๆ อยากจะให้เพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับว่าที่บ้านทุ่งบ้านนาเราน่ะ มันมีแผงอยู่แล้ว เวลาอยากจะเจาะไม้เจาะอะไรเราก็เอาปลั๊กพ่วงนี้ ไปทำต่อออกมาเลยนะครับ ต่อจากแผงออกมาเลย อนุกรมกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วเวลาเราใช้นะครับ ตัวกดนี่ครับ เราต้องกดไว้ก่อน เรากดไว้แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ไปเสียบกับเต้าเสียบที่มีไฟแผงโซล่าเซลล์อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราเสียบปุ๊บเรามากดปล่อยกดปล่อยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเหมือนไฟบ้านมันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันพังนะครับ เพราะมันการอาร์คของมันแรงครับ มันอาจจะไหม้ได้ครับตัวนี้ แต่ แผงโซล่าเซลล์นะครับ ใช้ไฟแผงโซล่าเซลล์ ใช้ดีๆสำหรับพวกแปลงถ่านเท่านั้นนะครับ ถ้าผ่านอินเวอร์เตอร์ก็ใช้ได้ ตลอดนะครับ แต่อินเวอร์เตอร์ต้องราคาดีนะครับ ถึงจะใช้กับกาน้ำร้อนได้กับ ไฟเบอร์ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์ไม่ดีใช้ไม่ได้นะพี่น้อง จะบอกเลยว่าอินเวอร์เตอร์พังนะครับผม แต่สำหรับ ใช้ตรงกับแผงนะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าแดดร้อนๆอย่างนี้ แดดแจ่มๆอย่างนี้เราจะใช้สบายๆเลยครับสำหรับตัดเหล็ก หนาแค่ไหนก็ตัดได้ครับ เพราะผมทำมานานแล้วครับพี่น้อง แล้วก็คลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆ ไปดักกุ้งนะครับผม เพราะผมเลี้ยงกุ้งไว้กุ้งก้ามแดงแล้วก็กุ้งก้ามกรามกุ้งฝอยนะครับ เลี้ยงไว้ด้วยกัน ว่าเขาจะโตแค่ไหนนะครับผมจะได้เยอะไหมจะมีตายแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับว่าผมจะ มีกำลังใจ และสร้างคลิปนะครับผมคนเรามาอยู่อีสานนะครับ กลับมาอยู่บ้านอยู่